ทุกก้อนเลยนะทุกคน ดูข้างล่างก็มี ไม่ใช่แฟกนะคะ จะเหลืองๆหน่อย เพราะว่าข้างในมันมืดดูดอกนี้ดิ ก้อนนี้ดิทุกคน นี่ ว้าว ตกมากก้อนเดียว เหมือนเขาได้อากาศดีนะคะทุกคนเขาก็จะออกสวย นู่น ดูดิ ตรงนี้สวยมาก อ่อนยังเก็บไม่ได้ ใหญ่กว่าอุ้งมืออีกนะ ใหญ่กว่าอุ้งมืออีกนะทุกคน ลมก็พัด เย็นๆเลยทุกคน เห็ดมันชอบบรรยากาศแบบนี้นะ ฝนตกหนักๆแล้วก็หลังฝนตกอย่างเงี้ยมันก็จะมีความชื้นสะสมใช่ไหมคะ ปุ๊บมันก็ออกนี่มาดูฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งนี้ก็มีเหมือนกัน ในทั้งหมดนี่น่าจะ ไม่ถึงพันก้อนนะคะทุกคน แปดร้อยได้ อันนี้โรงเห็ดของพ่อนะคะ ของเราคือเรายังไม่ได้ทำ พามาดูของพ่อก่อน เหมือนช่อดอกไม้เลย ทางนี้จะตัดไปบ้างแล้วนะ จัดไปบ้างแล้วค่ะ ก็เลย พาทุกคนมาดูก่อน นี่ก็อีกโรงนะคะกำลังอบ พ่อกำลังอบเหงื่อออกเลย โอ้ยสะอ้อนนะสะอ้อนสะอ้อนแท้ ดู ป้า ตาสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะ บ๊ายบาย